สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง Elo System ตัว Elo System เนี่ยคือการจัดอันดับของการแข่งขัน จัดอันดับว่าใครที่เก่งที่สุดและใครที่อ่อนแอที่สุด ซึ่งตัว Elo System เนี่ย พัฒนามาจาก อัลพาร์ด Elo ซึ่งเขาเป็นผู้คิดค้น เขาเป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกาที่คิดค้นมาเพื่อจัดอันดับให้แก่ผู้เข้าแข่งขันหมากรุก จุดประสงค์ของมันก็เพื่อที่จะจัดคะแนนเรตติ้งของแต่ละคน ว่าใครเก่งที่สุด และว่าใครอ่อนที่สุด ซึ่ง จุดมุ่งหมายของมันใช้ได้กับเฉพาะการแข่งขันที่สู้กัน1ต่อ1เท่านั้น จะเป็น1คนสู้กับอีก1คน หรือว่าจะเป็นทีม1สู้กับอีกทีม1ก็ได้ เพราะฉะนั้น การแข่งเรือยาวที่สู้กันพร้อมกันหลายๆทีมเนี่ยไม่สามารถเอาตัว Elo System มาจัดอันดับได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาต้องการรู้ว่าใคร คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆ ใครคือผู้ที่เก่งที่สุดจริงๆ ไม่ใช่คนที่ เก่งมาจากการชนะ ผู้ที่อ่อนกว่าตัวเองมากๆหลายๆครั้งแล้วก็ได้คะแนนเยอะ ครับผม ทีนี้ จากที่ไปสำรวจมาก็จะเห็นว่าตัว Elo System เนี่ยไม่ได้ใช้แค่วงการหมากรุก เอาไปใช้ได้หลายๆวงการ อย่าง แอปหาคู่ ของ Tinder อย่าง FreshMatch FreshMatch ก็เป็น เว็บไซต์ที่ตอนนั้น Mark Zuckerberg คิดขึ้นมาก่อนที่จะทำ Facebook ก็คือการจัดอันดับ ผู้หญิง ใน Harvard ว่าใครสวยที่สุด แล้วก็เอามาสุ่มประกบคู่กัน จัดอันดับว่าใครสวยกว่ากัน ใครสวยกว่ากัน และ Tinder ก็เอามา เอา Elo rating มาใช้ในการ เพิ่ม rating ของคนที่ได้รับการปัดขวามากที่สุด ใครได้ปัดขวามากที่สุดคนนั้นก็เป็นคนที่มีเรตติ้งดีที่สุด ก็จะทำให้คนคนนั้น เพิ่มโอกาสในการเดทได้โดยการ ให้ผู้อื่นเนี่ยทำให้ผู้อื่นเนี่ยเห็นคนคนนั้นมากที่สุด ก็แสดงว่า ทุกคนก็พยายามที่จะลงรูปสวยๆของตัวเองเพื่อให้ได้รับการปัดขวามากที่สุด แล้วอีกวงการหนึ่งก็คือวงการเกมออนไลน์ เกมออนไลน์เนี่ยเอามาจัดอันดับ ranking ของผู้เล่นที่เก่งที่สุดและผู้ที่อ่อนแอที่สุด เพื่อ ให้ ranking ใกล้ๆกัน แข่งกัน ไม่ใช่ เอาแรงบนมาแข่งกับแรงล่าง แล้วก็ จัดอันดับ ranking ของกีฬา เช่นใคร ทำคะแนน Elo ได้มากที่สุดคนนั้นก็คือเก่งที่สุด อย่างเช่นกีฬากอล์ฟ กีฬาเทนนิส กีฬาบาสเกตบอล หรือว่าพวกกีฬาอเมริกันฟุตบอลเป็นต้น ทีนี้ Elo เนี่ยมันมีกี่ขั้นตอน ในการ คำนวณและมันทำอะไรได้บ้าง ขั้นตอนแรกเลยครับก็คือมันสามารถที่จะ คำนวณผลการแข่งขันได้ ก็คือทำนายผลการแข่งขันได้ ว่า ผู้เล่นทั้งสองคนเนี่ย ใครมีโอกาสชนะมากกว่ากัน อย่างที่สองเลยมันก็จะคำนวณคะแนน Elo ใหม่ ให้กับ ผู้เล่นทั้งสองคน ใครชนะ ใครแพ้จะโดนเพิ่มคะแนน Elo เท่าไหร่ จะโดนลดคะแนน Elo เท่าไหร่ อย่างที่3เลยมันก็จะไปอัปเดต ranking ของผู้เล่นทั้งสองคนว่า คะแนน ranking ปัจจุบัน จากการแข่งขันเสร็จแล้วเนี่ยจะลดหรือเพิ่มเป็นเท่าไหร่ งั้นเรามาดู อันแรกเลยก็คือการทำนาย การทำนายเนี่ยก็จะการทำนายระหว่างผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่ากัน ตามสูตรเลยครับก็คือ EA กับ EB EA เนี่ยก็คือ ผลการทำนายของผู้เข้าแข่งขันคนแรก ส่วน EB ก็คือผลการทำนายของผู้เข้าแข่งขันคนที่2 โดย ในตัวอย่างเนี่ยผมสมมุติว่าผู้เข้าแข่งขันคนแรกเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันมีคะแนน Elo อยู่ที่ 1,200 คะแนน ผู้เข้าแข่งขันที่2มีคะแนน Elo รวมอยู่ที่ 400 คะแนน แต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีการ set standard ของผู้เล่นใหม่ ให้มีคะแนน Elo เนี่ยไม่เท่ากัน ผมสมมุติว่า ในเกมนี้ คะแนน Elo เวลาที่ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยจะเซตคะแนน Elo ไว้ที่ 1,000 หมายความว่าผมต้องทำคะแนนให้ เยอะขึ้นก็คือผมต้องชนะมากขึ้นเรื่อยๆ ผมถึงจะได้คะแนนไปถึง 1,000 กว่าหรือ 2,000 แต่ถ้าผม แพ้แล้วผมทำคะแนน Elo ตกลงต่ำกว่า 1,000 หมายความว่าผมอ่อนแอกว่าผู้เล่นหน้าใหม่ เรามาดูสูตรกันครับ ก็คือ ผู้เข้าแข่งขันคนแรกเนี่ยก็ใช้สูตร EA ก็คือตัวแรก ซึ่งพอเราเอา EA เข้ามาแทนสูตรแล้วเนี่ย เราจะได้คะแนน Elo เท่ากับ 0.99 ก็คือ 99% หมายความว่า ผู้เล่นคนแรกมีโอกาสที่จะชนะ การแข่งขันถึง 99% แต่พอเราเอาสูตรเข้ามาแทนผู้เล่นคนที่2เนี่ย เราจะพบว่าผู้เล่นคนที่2เนี่ยมีโอกาสชนะแค่ 0.9% อันนี้ก็คือการทำนายว่าใครมีโอกาสจะชนะมากกว่ากัน อย่างที่2เลยครับก็คือ หลังจากจบการแข่งขันแล้วเนี่ย ใครจะได้คะแนน Elo เพิ่มหรือลดเท่าไหร่ ก็จะใช้สูตรตามด้านบนเลยครับ PA ก็คือ คะแนน Elo ของผู้เข้าแข่งขันคนแรก PB ก็คือคะแนน Elo ของผู้เข้าแข่งขันคนที่2เมื่อการแข่งขันจบลง ซึ่ง ในตัวอย่างผมสมมุติให้ผู้เข้าแข่งขันคนที่1ชนะผู้เข้าแข่งขันคนที่2เราก็เอาสูตรมาแทน ซึ่ง ผมจะให้ค่า k นะครับ k ตัวเนี้ย k ของผู้เข้าแข่งขันคนแรกเนี่ย เป็น15 15มาจากไหน k เนี่ยคืออัตราส่วนของคะแนนรวม Elo ซึ่ง แต่ละที่เนี่ยจะกำหนดไว้เหมือนกันแต่ว่าในเกมนี้จะกำหนดไว้ว่าค่า k ของ ผู้เข้าแข่งขัน ที่มีคะแนน Elo 0 ถึง 600 จะมีค่า k เท่ากับ 25 ผู้ที่มี คะแนน Elo 601 ถึง 2,400 มีค่า k เท่ากับ 15 ตามลำดับมา ทีนี้ก็เป็นเหตุผลที่ค่า k ของผู้เข้าแข่งขันคนที่ 1 เท่ากับ 15 เพราะว่าเขามีคะแนน Elo 1,200 และผู้เข้าแข่งขันคนที่2เนี่ยมี k 25 เพราะเขามีคะแนน Elo ถึง มีคะแนน Elo แค่ 400 ทีนี้พอเราแทนสูตรมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้เข้าแข่งขันคนแรกเนี่ย ชนะเขาจะได้คะแนน Elo ที่ 0.15 คะแนน ผู้เข้าแข่งขันคนที่2แพ้เขาจะได้คะแนน Elo ติดลบไป 0.225 คะแนน ทีนี้เรา มาดูอีกกรณีหนึ่งก็คือสมมุติว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่2เนี่ยชนะผู้เข้าแข่งขันคนแรก หมายความว่าผู้เข้าแข่งขันคนแรกเนี่ยคะแนน Elo จะติดลบไป 14.85 แต่ผู้เข้าแข่งขันคนที่2ชนะคะแนน Elo เขาจะเพิ่ม ไป 24.775 คะแนน นี่คือการคำนวณ คะแนน Elo ว่าจะโดนเพิ่มหรือลดเท่าไหร่หลังจากจบการแข่งขันของทั้งสองคนครับ ทีนี้ เราก็ทำการมาอัปเดตคะแนน Elo ก็คือพูดง่ายๆก็คือ เอาคะแนนเดิม มาบวกกับคะแนน ที่เราคำนวณหลังจบการแข่งขันล่าสุดเมื่อกี้ ผมสมมุติ ผู้เข้าแข่งขันคนแรกชนะคนที่2หมายความว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่2เดิมมีคะแนน Elo รวมอยู่ที่ 1,200 เมื่อเขาชนะเขาจะต้องได้คะแนนเพิ่มใช่ไหมฮะทีนี้ พอเขาได้คะแนนเพิ่มเนี่ยเมื่อกี้ที่เราคำนวณเนี่ยเขาให้คะแนนเพิ่มไป 0.15 คะแนนหมายความว่าเราก็ต้องเอา 1,200 คือคะแนนรวมล่าสุดของเขาเนี่ยมาบวกกับคะแนนที่เขาแข่งขันจบไปเมื่อกี้ก็คือเขาจะได้ คะแนนจาก 1,200 เป็น 1,200.15 แต่ทีนี้ผู้เข้าแข่งขันคนที่2เนี่ยแพ้ ถ้าว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่2แพ้เนี่ยเขาจะต้องโดนลบคะแนนที่เราคำนวณเมื่อกี้ ผู้เข้าแข่งขันที่2โดนลบคะแนนไป 0.225 คะแนน ก็หมายความว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่2เดิมมีคะแนนอยู่400คะแนน ลบ 0.225 คะแนนก็จะเหลือ 399.775 คะแนนนี่ก็คือคะแนน ปัจจุบัน หลังจบการแข่งขันล่าสุดของผู้เข้าแข่งขันคนที่1คนที่2แต่ในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่2เนี่ย ดันชนะผู้เข้าแข่งขันคนที่1ปุ๊บ เราก็ จะเอา 1,200 เนี่ยครับก็คือคะแนนเดิมของผู้เข้าแข่งขันคนที่1เนี่ยลบกับ 14.85 ก็คือที่เราคำนวณเมื่อกี้ถ้าเขาแพ้เนี่ยเขาจะติดลบไป 14.85 คะแนน ผู้เข้าแข่งขันคนที่1จาก คะแนน Elo 1,200 ก็จะเหลือ 1,185.15 อันดับเขาจะตก ทีนี้ผู้เข้าแข่งขันคนที่2เนี่ย ชนะคนที่1เขาก็ได้บวกคะแนน Elo จาก ranking เดิมที่400เนี่ยคะแนนที่400เนี่ย เขาก็จะได้บวก 24.775 จากการคำนวณครั้งที่แล้ว ก็จะเป็น 424.775 ผู้เข้าแข่งขันที่2ก็จะเลื่อนอันดับคะแนน Elo ตัวเองขึ้นไป จาก การคำนวณเนี้ยก็จะเห็นได้ว่า หากคนที่เก่งกว่าอีกคนนึงมากๆมาแข่งกันเนี่ย คนที่เก่งกว่าชนะ คะแนนเขาจะเพิ่มเพียงนิดเดียว แต่หากคนที่เก่งน้อยกว่าชนะคนที่เก่งกว่ามากๆคะแนนเขาจะเพิ่มเยอะมาก นี่ก็เลยจะทำให้ตัว Elo System เนี่ย บังคับให้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยหาคนที่ ranking ใกล้เคียงกัน เพื่อที่จะแข่ง เพราะว่าหากแข่งกับคนที่ ranking ต่ำเนี่ย ไม่คุ้มที่จะเพิ่มคะแนน Elo ตัวเองเพราะมันเพิ่มน้อยมาก แต่ถ้าหาก เล่นกับ คนที่ ranking ใกล้เคียงกันมันก็จะเพิ่ม ได้พอประมาณ คนที่ ranking น้อย คนที่ไปแข่งกับคนที่ ranking เยอะ คนที่ ranking เยอะก็จะไม่อยากแข่งด้วย เพราะว่าแพ้เขาก็เสียเยอะ แล้วก็ ชนะเขาก็จะได้เพิ่มแค่นิดเดียว ซึ่งไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นคนที่ ranking น้อยก็จะต้องพยายาม แข่งอยู่ในโซน ranking ของตัวเองไต่ขึ้นมาเพื่อให้เจอกับคนที่ ranking เยอะ ประมาณนี้ครับ ก็คือ จุดประสงค์ของ Elo System เนี่ยก็เพื่อ ให้เราหาคนที่เก่งที่สุดจริงๆ ไม่ใช่แบบว่า ไป จับฉลากเจอคนที่อ่อนกว่า ไปจับฉลากเจอคนที่ ไปจับฉลากเจอทีมที่อ่อนกว่า แล้วก็ชนะมาเรื่อยๆแล้วก็บวกคะแนนไปปกติ ไม่ได้มี สูตรคำนวณว่าคนไหนแรงน้อยและได้คะแนนน้อย คนไหนแรงเยอะได้คะแนนเยอะเลย โอเคครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่รับฟัง